ไม่ได้ปล่อยสามตัวออกมาบินเล่นพร้อมกันนานแล้ว ใครเห็นเฮเฮบ้าง ใครเห็นเฮเฮบ้าง ฮาวาย ฮาวายอยู่นี่ เฮเฮ ไปไหน ไปไหนเฮ อาบูมา ว่าไงเฮเฮ ปล่อยเป็นกลุ่มนะ
อ่ะเห็นไหม เห็นไหม เฮ้ครับ
โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าว ฟูจิ ฟูจิ ฟูจิยังไม่เคยบินกับพี่ๆนะ ระวังด้วยนะ มา
เอาถือไป
มา ฟูจิอยู่กับเขาได้หรือเปล่าฮะ นะฟูจิ เฮ้เฮ้
ไป ขึ้นก่อน ไปขึ้นก่อน ขึ้นไป ขึ้นก่อน
อ่ะ เราอยู่กับเขาได้ไหมเนี่ย อ่ะอ่ะลงลงอยู่ข้างล่าง
อุ๊ย
อ่ะจีอยู่ข้างล่าง
บาบู ขอรูปหน่อย
อืม
ฮาวาย ฮาวาย
เอาไว้อย่าทำน้องนะ
ตระกูล ตระกูลเดียวกันนะเนี่ย
ก็ไม่รู้แต่มันไม่ค่อยชอบ
กลัวด้วยซ้ำ ฮาวาย
อืม เฮมันบินอยู่แถวนี้แหละ
บาบูเอาบาบูให้หน่อย บาบู
มาอยู่กับแม่ซะแล้ว
ฮาวายฮาวายมาฮาวาย
เฮเฮน่าจะอยู่ตรงซอกเมื่อกี้นี้ เฮ เฮน่าจะอยู่กับป้าพอแถวๆเนี้ย เฮเฮอยู่ในซอกไหมป้า
นี่ไงอยู่ข้างบน
อ้าว เฮ
เห็นไหม เห็นไหมเฮ้เฮ้ เห็นไหม
อ่ะ อ่ะหนูยืนน้องยากาด ดีกับเขาได้ไหม โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไปอยู่กับพี่เขาไหมปิ้วกลับมาเห็นไหม
เข้ามาปล่อยไม่ได้เพราะคอแบ็กไม่ได้
อ่ะดูซิยออยู่ด้วยกันได้ไหม อืม ไม่รู้ ถ้าอยู่ข้างนอกน่าจะได้นะ
ไม่เปียก
โอ้ยโอ้ยโอ้โห ไม่น่าจะกัดนะอยู่กันได้อยู่นะ
เอ๊ะ
สปีเอา
เออ
H E Y อฮ A ให้หน่อย เอาฮ A ให้หน่อย
อืมสนุกเลย นกสี่หมาสอง
ขอฟ้าขอสีขอสีเขียวหน่อย
อันนี้มีบ้างมีบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไร
แตกแตก
เอา
เฮ้เฮ้
ไอเนี่ยมันเอาเฮเฮอยู่นะฟูจิอ่ะฟูจิอ่ะฟูจิฟูจิเอาเฮเฮนะจ๊ะ
กัดกันขนร่วงมันเลย เอ๊ะไหม เอ๊ะไหม
ฟูจิปีกตัวมาแล้ว